สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ สามดารานักร้องทั้งสามท่านนี้เกิดในเดือนเดียวกันที่มีอายุยืนคือเดือนมิถุนายนและทั้งสามท่านเสียชีวิตแล้วโดยมีอายุมั่นขวัญยืนมากมากกว่าแปดสิบปีทุกคนมีใครบ้างไปดูด้วยกันครับ หนึ่ง สีเทาชื่อจริงคือจรัญเพชรเจริญเกิดวันที่เจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นนักพากย์ตำรวจและนักแสดงบทตลกเวลาเขาเล่นตลกจะชอบทำหลังโกงโกงพุงป่องป่องคล้ายกับไอ้เท่งตัวตลกในหนังตะลุงภาคใต้ สีเทาอดีตรับราชการตำรวจอยู่ที่กองดุริยางค์และเคยเป็นครูผู้ตั้งชื่อให้ว่าสีเทาและชักชวนเข้าสู่วงการคือเสน่ห์โกมารชน หนังเรื่องแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องฟ้าธรรมาธิเบศร สีเทาสมรสกับยุพินแก้วประเสริฐมีบุตรด้วยกันสามคนและมีลูกติดจากภรรยาเก่าหนึ่งคนรวมมีบุตรสี่คน สีเทาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สองนาฬิกาสิบเก้านาที ณ โรงพยาบาลชลประทานจากอาการปอดติดเชื้อสิริอายุรวม แปดสิบสี่ ปี สอง แอดสมบัติ เมทะนีเกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่เมืองอุบลราชธานี เป็นนักแสดงนักร้องผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับภาพยนตร์นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมและนักการเมือง สมบัติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ละครโทรทัศน์เรื่องแรกหัวใจปรารถนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภาพยนตร์เรื่องแรกรุ้งเพชรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สมบัติรับบทเป็นพระเอกมากที่สุดในโลก หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง เขาสมรสกับตุ๊กกาญจนาเมธานี มีบุตรชายห้าคน บุตรหญิงหนึ่งคน รวมหกคน สมบัติเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยโรคชรานอนหลับไปเฉยๆ ภายในบ้านพักที่เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี สาม เพลินพรหมแดน ชื่อจริงคือ สมส่วนพรหมสว่าง ฉายา ราชาเพลงพูด เกิดวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่บ้านกิโลสอง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เป็นนักร้อง นักประพันธ์เพลง และนักแสดง เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้าสู่วงการเพลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เพลงแรกในชีวิตคือ ทุ่งร้างนางลืม ส่วนใหญ่เพลินจะประพันธ์เพลงเองร้องเอง ที่มีเนื้อร้องและคำพูดในแนวตลกสนุกสนาน จนได้รับสมญานามว่าราชาเพลงพูด เพลงแรกในแนวนี้คือ สมัครด่วน ภาพยนตร์เรื่องแรก ฝนใต้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม คู่สมรสคือ สกุลตลา พรหมสว่าง เพลิน เสียชีวิตเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ณ โรงพยาบาลศิริราช จากภาวะหัวใจล้มเหลว สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี